ส่วนความคืบหน้ากรณีเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ออกมาแฉว่าเดี๋ยวนี้เขามีกลโกงใหม่เพียงแค่คุยกับเหยื่อแค่ 2 นาทีก็สามารถดูดเงินของคุณไปได้ ล่าสุดตำรวจได้เรียกชายคนนี้เข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ย้ำว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลการแจ้งความกรณีแบบนี้ครับ พลตำรวจตรีชัชปัณฑกาณฑ์คล้ายคลึงผู้บังคับการกองบังคับการสืบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีบอกว่าการเชิญตัวชายคนนี้มาก็เพื่อต้องการสอบถามในเชิงลึกเพื่อให้เกิดความมั่นใจและชัดเจนหลังจากนี้ตำรวจจะใช้เครื่องมือพิเศษเจาะดูข้อมูลว่าเป็นจริงหรือไม่แต่ขอประชาชนอย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะครับเมื่อพบแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาขอให้ตัดสายทิ้งทันที ทางนี้จากการตรวจสอบข้อมูลย้อนหลัง 1 ปียังไม่เคยมีเคสแบบนี้ที่เข้ามาแจ้งความเช่นเดียวกับทางสมาคมธนาคารที่มีหนังสือยืนยันแล้วว่าการพูดคุยเพียง 2 นาทีแล้วดูดเงินออกยังไม่เคยเกิดขึ้นครับ